สวัสดีครับ อยู่กับช่อง First Game Channel อยู่กับเกม จี บี เอ part ที่สิบเก้านะครับ ก็เดี๋ยวเดินหน้าเลยนะครับ ทีเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เข็มขัดที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็จะต่อไปก็จะไปลุยยิมที่แปดแล้วนะครับ ก็จะไปแล้วก็โปเกมอนลีกนะครับ คือ part ที่แล้วคือ คือได้สู้กับโปเกมอนในตำนานกับอ่าแก๊งอ่าปริศนานะครับที่ใส่เสื้อส้มนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ ก็ ก็เลยเรียกว่าแก๊งเสื้อส้มนะครับ <laughs> โอเค เสื้อส้มล้วนเลยนะครับ ผมก็ใส่ท่าอ่าดำน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินหน้าเลยนะครับ คนพวกนี้ไม่ได้สู้เว้ย ไม่สู้แล้วกันนะครับ มันเสียเวลาโอเค นี่ครับ Flame Power ครับ Flame Power ครับ Flame Power ครับ เออเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน เหมือนของจะเต็มนะครับ อุ้ย นี่ครับถึงเมืองใหม่แล้วนะครับ โอ้ก็จะคุยกับ อาร์ เอ็น เอ็น พี ซี นะครับ ที่นี่มีอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ย ท้าสู้ว่ะ Flame Power ครับ Flame Power ครับ Flame Power โอ้ โอ้ Flame Power เออ ได้อะไรอ่ะทุกคน ไม่รู้นะครับ ช่างมาแล้วกันนะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนผมรู้สึกผมเจอ ใครด้วยแหละนะครับเจอผู้แข่งนะครับ ชิชิเฮรุมาชิเฮรุเอออะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อได้ ในเจนเจนหนึ่งครับเจนหนึ่ง โอ้ได้ เอช เอ็ม สี่สิบนะครับโอ้ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนกันนะครับ อันนี้ฟื้นฟูได้นะซื้อเลยเอ้า ไม่มีอะไรนะครับ คือที่เหลือก็คือยังไงก็ไม่รู้ เอาละ ได้เวลาสู้กับ คนนี้นะครับ กดสู้เลยนะครับ Flame Power ครับ หืม ส่งธาตุไฟฟ้ามานะครับ โอ้ ก็ต้อง สู้อย่างเดียวแหละครับน้อง Close Combat ครับ อ่า Close Combat ครับ นี่ยังไม่กลายร่างเหรอ ฉัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลสี่สิบเอ็ด กลายร่างนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ต้องลุยยิมเลยนะครับ ยิมธาตุอะไรอ่ะ ต่อสู้ อ๋อ ยิมธาตุต่อสู้นะครับ อันนี้ดูออก เออ อันนี้ยิมธาตุต่อสู้แน่นอนนะครับ ผมดูออกเลยนะครับว่ายิมนี้คือยิมต่อสู้ ยิมต่อ ยิมสุดท้ายนี่ยิมต่อสู้นะครับ เขียนว่ายิมต่อสู้พอละนะ ยิมนักสู้นะครับ เรียกว่ายิมนักสู้ดีกว่า ยิมต่อสู้แปลกๆ ยิมนักสู้ ยิมหรือว่ายิมมวยวะเนี่ย งงเหมือนกัน เออ นักสู้นะครับ นักสู้ มา ลุยเลยครับทุกคน เอ้า ลืม Flame Power ครับ Flame Power โอเค ก็ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พี วี มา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  เดี๋ยวก็ save ไว้ตรงนี้แหละครับทุกคน เอ่อ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับ part หน้าก็น่าจะเป็น part ที่ยี่สิบนะครับ ก็น่าจะลุยลีกกันมั้งนะครับ โอเค ก็ขอไว้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ